ไหนกัน
เริ่มขับรถไม่ค่อยถนัด
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันล่ะอยู่ไหนกันล่ะตายไหมล่ะเอาดิเอาเนี้ยเลยเอาเนี้ยเลย นี่ เรามากันเป็นชุด
เออต้องมา
โอ้เซ็ตขาวกันเลยเนี่ย
ชุดชุดว่ะ
เรามากันเป็นทีมเว้ย
กูแม่งอยู่กับแต่เด็กกระโปรงหัวคุย
เย้ ชุดขาวเลยเหรอพวกพี่เนี่ย
เราไปแบบไป
เฮ้ย
เนี่ย
งานแต่งมาเว้ย
พี่ระวังคำพูดด้วยนะระดับผมนี่เซียนเนี่ย
เฮ้ย
อาร์มี่ชนะมาแล้วนะ
งานแต่งใครอะครับงานแต่งใครอะ
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับกลับมาจาก GTA Funny Momap แล้วนะฮะวันนี้พากับพี่เคซีดิว
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เบบีคนเดิม
แล้วก็เคนเนอร์เอ็กครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ดีควรมานี่
สวัสดีครับ
ไว้
แล้วก็หมดแล้วครับผมไม่มีใครแล้วครับผมหมด
เอ้ยพี่
แล้ว
แล้ว
แล้วก็เน้นคุงครับสวัสดีครับ
ก็ เธอหมอยเกมมิ่ง
เฮ้ย มันคืออะไรเฮ้ยเอาไหมเราไม่ไปฝั่งนู้นพี่เฮ้ยน้องเมย์
ใครเน็ตคุงวะไม่รู้จัก
เฮ้ยดังจะตายเน้นคุง
ไหมเราไม่ไปฝั่งนู้น แล้วมันจะให้รถขับมาชนเรา
เฮ้ยพี่แล้วขึ้นไงเนี่ยผมขึ้นอยู่งั้นน่ะ
เฮ้ยลงมาข้างล่างดิลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างเมย์ลงมาข้างล่างเราต้องวิ่งหนีไปได้
เฮ้ยเราเห็น
แล้วไอ้ปืน
แล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
ที่เรา
พี่เต้
ไอเนทไอ
ถือ
สวัสดีสวัสดี
เนท
ยิงมันไง
อะไรเนี่ย
สวัสดี
ไอเน
สวัสดีสวัสดี
ท
ชิบหาย
อ๋อปืน
ผมทำอะไรเนี่ย
ยังไงรถเขาเรายิงอัดรถให้รถเขาไหม้ไงหรือเปล่าวะเขาจะทำอย่าไปหา
อ๋อ
ไอเนทลงมา
เขานะเดี๋ยวเขาชนเรา
ไอเนท
เฮ้ยตอกโอ้ยเมย์เบียดพี่อะ
ไอเนทพี่บิวลงมาล่าง
อ๋อต้องลงเหรอ
เมย์เบียดพี่อะ
เออลงมาล่างมาเอารถใหญ่มา
เฮ้ยเราอย่าลงเราต้องวิ่งหนีไปอีกฝั่งนึง
โอเค
เราต้องวิ่งตามเส้นทางไปฮะ
พี่เมย์ลงเลยพี่เมย์
ไปวิ่งไป รถจะชนเฮ้ยเมย์เกือบวิ่งดิอย่าหยุดดิอย่าหยุดอย่าหยุด
เมวิ่งเมวิ่ง
เดี๋ยวก็ตายเราอย่าหยุด
อ่ะ
โอ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอ๋วิ่งเสีย
เราก็จะมีหน้าที่ชนเรา
โอ๊ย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 
เราต้องขับชนเราให้ได้อะ
ไหนทางไหนอะอ๋อนี่ไง
ไป อย่าวิ่งข้ามอย่าวิ่งข้ามกันดิมันจะชนกันเขาตกนะ
เมื่อกี้น้องเมย์เบียดกูล่วงไปรอบนึงแล้ว
โย่
โอ้ โอ้ยสาดไอ้เนทไอ้เหี้ยไปน้องเมย์อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เตอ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 
เรารีบไปรีบไป
ปิวเลยอยู่ภายในใจเลย
รีบไป รีบวิ่งอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็ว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 หลังมาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยลงไปลงไปไม่ล่วงไม่ล่วงลงไปลงไปวิ่งเกือบ
พอจะวิ่งเลย
แล้วทำไมชนกันเองอะเมื่อกี้
เฮ้ยน้องเมย์ขี่เจ็ตเลยโอ้เอาฮอว่ะเอาฮอ
ไอเนสเกกา
อ๋อดีกว่า
เฮ้ย RPG ก็ได้แก RPG ไม่ยิงเลย
รถถังรถถังรถถัง
รถถังรถถังรถถังลงเลยขับรถถังเลยขับรถถัง
อ่ะ
ขับรถถังเลยขับรถถังเลย
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพวกเราทุกคนลงมาหนี
แล้วขับไปไหนอ่ะ
ลงไปข้างล่างขับลงไปข้างล่างแล้วไปยิงพวกพี่ดิวเลย ขับไปลง
หนี
มีรถถังด้วยเหรอ
ไปไป
ลงไป
ขับรถหนี
ลงไปกินน้องเมย์ได้รถถังแล้ว
โอ้ยเหี้ยรถถัง
ยิงยิงเมวิ่งยิงยิง
หนี
ยิงดิยิงก่อนยิง
โอ๊ยบล็อกอยู่ยิงไม่ได้
ชนแม่ง
เลี้ยว เลี้ยว
ชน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 
ยิงดิ ยิงดิยิงด้วยยิงดิ
ไ
ตัว
ยิง
ง
เอยิง
ยิงคลิก
ขับไปยิงขับไปยิง
คลิก
ยิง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 เลย
คลิก น้องเมย์คลิกสิ คลิกดิ
ยิงเลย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 
คลิกกดคลิก ยิงดิได้ปะ
ยิงเลย
คลิกเลยคลิก
ไม่ได้เดี๋ยว
มัน
เมย์คลิกไม่ได้เหรอ
ชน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  ชนชน
นั่นแหละได้แล้วเอาดิยิงเลยไอ้สัตว์เอายิงรวยยิงอีกยิงอีกยิงอีกดิยิงอีกมันจะแย่งหนูแล้วน้องเมย์เดินหน้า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 ยิงเดินหน้าเดินหน้าอย่างนั้นแหละยิงเลยยิงอีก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 ยิงกันได้อีกคันนึงนั่นแหละยิงอีกยิงอีกยิงอีกยิงขับดิ เป็นไงล่ะน้องเมย์บีกูเป็นไง
โอ้โห
ไอ้
เหี้ยโคตรละนัว
ลงไปคนเดียวนะเลยอะ
รถ
เก็บสามครับผม
มันขับไม่ได้มันโคตรช้าเลย
เด็กปั้นผมครับ เด็กปั้นผม
ใครโดนผมชนเมื่อกี้
เหี้ยเมื่อกี้พี่ดิวนะพี่ดิว
พี่เต้ยแม่งปลิวต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้ไอ้เนสอ่ะไม่ยอมชน
น้องเมย์เบียดถ้ากูล่วงก่อนเลยสัตว์มาถึงเปิดตัวกูล่วงก่อนเลย
พี่เมย์ เนี่ยเราต้องล้อมสาม เนี่ยเราต้องล้อมสามไม่งั้นเขาจะมาได้
เอาเนี่ย เราขับรถแล้ว เราต้องขับพุ่งชนนะอย่าให้เขาขับผ่านไปได้นะจำได้ใช่ไหม
ไอ้มี flare gun ด้วยมี flare gun ด้วย
โอเค
โอเค
ยิงให้เขาแสบตาเราจะได้วิ่งอย่างสะดวก
มีแฟร์ โอ้โห
ให้
ยิง
มึงเอา
ตาบอดไปเลย
เข้าแสบตา
โอ้ทำไมข้างหลังทรงผมกูเป็นอย่างนี้เนี่ย
ปืนแค่นี้
ไป
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
โอ้ยกระเด็น
โอ๊ย
กระเด็น
เอง
ตายไหม
พอ
กูซ้ำให้ไม่ต้องห่วงเทน
โผล่มาดิว
ไม่ต้องห่วงพี่ซ้ำให้
ไม่รู้มุดหรือปู
อุ้ยโอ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 ้ย
เสียงตกใจ
อยู่ไหนกัน
เริ่มขับรถไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันล่ะอยู่ไหนกันล่ะตายไหมล่ะเอาดิเอาเนี้ยเลยเอาเนี้ยเลย
ไม่
เอาเนี้ยเลย
เฮ้ย
ไอเนสไปไหนสัตว์
ขึ้นรถแป๊บ
ไอเนสขึ้นรถแล้วขับหนีไอเนสขึ้นรถแล้วขับหนีเร็วๆ
ไอเนสไปไหน มึงคิดมึงหนีรอดเหรอไอสัตว์
เอาให้มันเลย
เนสขึ้นรถแล้วขับหนี
มึ
โอ้ย
เอา
เอ้า
ง
เดี๋ยวนะ
ใครชนกูอ่ะ
ไปไหนวะไอเนสไปไหนวะ
ยา
นี่มันอยู่นี่
เมยา
มันขับรถไปแล้วนี่
เอ้ย
เอาไอเนสไอสัตว์
ไม่ถึงว่ะ
ไอเนสขับไปหารถถังไอเนส
ไอเนส
ขับไปหา
กำลัง
ไอเนส
รถถัง
ขับ
มึงจะไปไหนไอสัตว์
ขับเข้าไปโอ้
ไม่ถึงว่ะ
มันขับไม่ได้หรอกไอเนสมันเข้าไม่ได้ไปลงมามอบ
เอ้ยว่า
ลงมามอบ
ลงมามอบมึงจะแพ้ลงมามอบ
ไอ้ออฟไอ้เหี้ยชนกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเหยียบ เฮ้ยเหยียบพี่เต้ยเหยียบพี่เต้ยไอเนส
อะไรล่ะเนสไม่ได้แดกไม่อย่าลงรถไม่อย่าลงรถอันตราย
ทำอะไรเนี่ย
เออมันไม่มีปืนเหรอ
แล้วไอเนสเราคนเดียวเหรอ
ทำอะไรทำอะไรผมเนี่ยนั่งขับ
แล้วไอเนสคนเดียวเหรอ
ทำอะไร
ผมเนี่ยนั่งขับเข้าใจเปล่าผมเนี่ยนั่งขับ
เดี๋ยวมาดูมาดู
มึงนักขับมึงไปเหยียบเขาสิ
มา
พี่ดิวตายเหรอ
มา
เฮ้ยเอาศพพี่ดิวไปเผาด้วยเฮ้ยกลับไปรับศพพี่ดิวไปเผาด้วย
เดี๋ยวทิปไปดู เดี๋ยว
อันนี้รถอะไรอันนี้รถอะไร
อย่า
เฮ้ยเขามีรถใหญ่เฮ้ยเขาเอารถใหญ่แล้วเฮ้ยขับหนีเร็ว
มึงโดนกูแน่ไอเนสไอสัตว์
เร็ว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 ไปไปหนีหนี
ไอ้
แป๊บนึง
หนีเอารถตีลังกาแล้วมึง
เฮ้ยรถกิ้งรถกิ้ง
แมวรถใหญ่เลย
รถกิ้ง
รถใหญ่ไล่บี้มาเลยให้รถจะได้ระเบิดไวๆ มึงไม่ยอมลงมาหม้อใช่ไหมไอเนสไอสัตว์ไอเด็ก
ลุงลุง
มึงอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
ทำอะไรไอเดสลงรถทำไม
เอ้ย
มันลงแล้วเหรอมันลงก็เอาแม่งเลย
มันลงแล้วทับเลยทับเลยมันลงแล้ว
เขาให้ขับ
อยู่ไหนวะ
อย่า
รถเขา
เฮ้ยเอ้ยอยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์เอาเลยเออ
ไอเนส
ตายไอสัตว์
ไอเนสไอหำเขาให้ขับรถเขาไม่ได้ไหมเล่นสไลเดอร์ชิบหาย
มันไหลไม่หยุดเลย
ขับรถดิ
สไลด์หนอเลยนะไอสัตว์ มา
มาตาเรา ไอ้ทำไมไม่มีสีเหลืองไงเนี่ย
ได้เวลากูวิ่งแล้ว
โอเคมา
สีนำโชคอ่ะ
เก็บปืน
ปืน flare ทำได้เรามีหน้าที่วิ่งหนีอย่างเดียว
แต่อย่าวิ่งใกล้กันเดี๋ยวไป
โอ้
เมธ
คู่
ไม่รู้อ่ะอุ้ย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 
ไม่ไง ทำให้
ไปสิ
นี่
ตกใจก่อน
นี่โอ้ยตกว่ะ
ไปดิไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันตรายผมไม่มีใครใจกล้าเลยสัตว์นี่ดูพี่เต้ยอยู่ไหนอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนไม่ได้แดกเป็นไงล่ะไอสัตว์ไปแล้วกูยัดเข้วิ่งใส่4x100สปอยหมาแดกไอสัตว์
ไหนไหน
เฮ้ยชุบเฮ้ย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 
ไปไป
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
เดี๋ยว
สัตว์เอ้ยพี่ดิวเอากูจะได้
พี่ดิวสุดยอดมากพี่เป็นที่ในทีม
ชน เกือบเอ้ยพี่เมย์เกือบแล้วพี่เมย์
ตายเมตายแปลกเรียบร้อย หมดแล้วแพ้
เออตายแล้ว
จบไป
ไม่
มันต้องค่อยๆไป
เลย ไอ้บอด
ไอเนทเดี๋ยวมึงแพ้เขาขึ้นมาเดี๋ยวมึงพูดไม่ออกอย่าเพิ่งเราต้องนำก่อนให้เรานำก่อนเราถึงจะพูดได้
จบแล้ว กูนำอยู่ไอ้เนี้ไอ้สัตว์กูนำอยู่ 2-1 เลยตอนเนี้ย
เออเขานำอยู่
เออ 2-1 2-1 2-1 แล้วมันมี
หาย อย่าเพิ่งพูด
กูไม่มีคำ
กี่รอบ
เราต้องนำ
พูดกับ
เนี่ย
ก่อน
ไอ้เนสไอ้เหี้ย
แกตัวทันได้ไหม
เด็กเหี้ยวิ่งไปให้รถทับ
ไม่ได้วิ่งพี่สไลด์
ไอเนทให้เกียรติเอกนะเดินนำไปก่อนเลย
โอ้โหไม่เป็นไร
เดินไปเลยเร็ว
ไหนยิง flare อัด
พี่
ยิงเพื่อ
เดิน
รถกู
อะไรวะรถกูไม่ไหม้
ไปเร็ว
ทำให้ดู
หรอก
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
จุ๊บ ปุ๊บอ่ะหลบหลบปุ๊บมันชนไม่ได้หรอก
ไม่
รถ
เชื่อผมว่าแล้ว
ดีเฮ้ยนิดเดียวไอ้สัตว์
เห็นไหมเก่งวะล่ะเก่งวะล่ะ
เดียวนิดเดียว
เก่งวะล่ะเอาเดินไปก่อนเลยพี่ผมให้พี่ชนก่อน
โอ้ยเฮ้ย
บอกให้พี่ไปตายก่อนมันจะบอกงี้
โอ้
<laughs> ไอ้อย่ารู้ได้รู้ด้วย
<laughs> ตายมันก็ได้ตาย
เมย์ทำอะไรเหรอเมย์
ไม่ไม่ไม่พี่เน
ไอ้เน่เด็กเหี้ยตายตายสัตว์ ไอ้เน่ไอ้เหี้ย
รักรอย
ตายมึง กูบอก
รัก
เดี๋ยวก่อน
แล้ว
รอย
ไอเราก็ไม่รู้วิธีแล้วก็ตกลงมาเองไม่โดนชน
ไป
พี่ดิ
ไป
เฮ้ยใจร้าย
วพี่ดิวเกือบ
เฮ้ยพี่ดิวเกือบ
แล้ว
อย่าเพิ่งออกนั่น
โอ้
เอ้ยเต็ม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 
ไงว่าแล้ว เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว เอาได้แล้วเหรอ
ออกปุ๊บโดนเลย
ไอ้เหี้ยใครแม่งขับรถสีดำชนกูเมื่อกี้
ไอแดงใส่ชุดนี้ไปเหรอ
ปกติเขา ปกติเขาจะโดนหัวทิ่มดินนี่หัวทิ่มเหล็กเลยอะ เมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยเหมือนโดนสายยางเบรดรัดคออะ
เออ
ตาเราบ้าง
ให้เมย์นำไหม
ได้น้องเมย์นำเลยลอง
เอาเลยเอาเลย
อยากเห็นเมย์เป็นผู้นำมั่งไหนลองโชว์
นำแล้วก็ตายคนแรก
อุ้ยสีเหลืองอยู่กับที่เลย มารอมานานแล้ว
ปุ๊บเก็บปืนก่อนจึ๊บจึ๊บ
ยิงปืน flare อัดแม่งเลย
ตีไงเกือบทำให้ตกใจทำให้ตกใจ
ตุ๊ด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 
ยิง flare อัดไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เพื่ออะไร ไหนคนเถาเพื่ออะไร
พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ปากอือหือ
เออไม่
โดนปะ
ลอย
โดนไม่โดน
อ้าวไม่โดนหรอกเหรอ นึกว่าโดนนั่นน่ะนะแก
ไม่โดน
ไปแล้วไปไหนละ
พี่เต้ยเฮ้ยเกือบ
ควายอะไรมึง
วิ่ง
โอ้ยมัน
วิ่งวิ่ง
ช้าไอ้มันเร็วไป่
วิ ง
ไป
ป้า โดนแล้ว
ติดอยู่ในช่องพอดี
เอาไม่ตายเหรอ
โอ้ย
ทำไมไม่ตายอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมึงใจเย็นกันใจเย็นกันทำอะไรกันเฮ้ยใจเย็นดิทำอะไรกันเนี่ย
ไอพี่เมย์ใกล้ถึงแล้วน่ะพี่เมย์ใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยมันบ้ามันบ้ามันบ้า
เฮ้ยกูมาล่อเว้ยกูมาล่อจริงแล้วกูมาล่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
รอพี่เมย์ก่อน
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ปะ
เมย์ไหม
หลบแบบดิจิตอล
เราดิจิตอล
โหลดดิจิตอลใช่ไหมดิจิตอลใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยเนสไอ้สัตว์
ดิจิตอลใช่ไหม
ไอ้เนสเด็กเหี้ย
เฮ้ยพี่เต้ยจับพี่เต้ยหน่อยจับพี่เต้ยหน่อย
อะไร อะไรไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ดิจิตอลใช่ไหมพี่เมย์
เฮ้ยอย่าลงฝั่งนู้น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 ลูกพ่อ
ไล่วิ่งซ้ายไล่วิ่งซ้าย
โอเคเพื่อนเอ๋ย
มัน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยกะรอดเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกะรอดแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งก๊อปปี้
แคท
โอ้โหรอดมาได้ตั้งสอง
สองทางเลยสัตว์เอ้ย
เนี่ยตาเนี้ยโม้ได้แล้วเพราะเสมอแล้วโม้นิดๆแต่อย่าโม้เยอะ
step
อ๋อ
ไม่เหมือสิเรา
เสมอ
ยังไม่เหมอยังนำอยู่
ชนะสามแล้วนี่
3-2นะตอนเนี้ย
เอาเหรอ 3-2เอ้ยอย่าเพิ่งโม้หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งโม้
3-2
กำลังจะโม้เลย
ถ้าตอนนี้เราชนะคือชนะเลยเนี่ย
ก็
เลือกมากี่รอบวะ
อย่าปล่อยให้นะ
ได้เวลาแว้นแล้วเว้ย
รอบนี้ผมจะให้คนอื่นไปก่อนแล้วกัน
ไป ไปพี่ดิวนำเลยพี่
เสียสละให้
เป็นพี่ต้องนำน้อง
แล้วเมื่อกี้น้องนำพี่
หมา
บอกพี่บอกพี่ตายห่าก่อนเลยเมื่อกี้
ฮะ เมื่อกี้รู้อยู่แล้วไงว่ามึงจะตายพี่ก็ให้นำไปเลย
มา
ไป ลบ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 โอ๊ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย what the fuck ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เหี้ยรถคว่ำรถคว่ำ
โอ้ยวิ่งไม่ถึงไปไม่ถึง
เอาจริงดิเ
ไม่
โอ้ตาย
อาจริงดิ เอาจริงดิเอาจริงดิ
เหี้ย
ไม่ถึง
เอาชนะ
ชนะเอ้า
อะ
ทำไมเร็วจังอะ
เอ้าวิน
เอามึงตกกันเหรอ
อ้าวเฮ้ย
เอาชนะเฉยเลย
อะไรวะ
ไอ้เคมึงตายกันหมดเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ตายกันหมดเหรอ
จะ กดคิวไงแต่พี่ดิวมากดคิวก่อนแล้วก็โตะล่วงเลย
อันนี้
เว้ยอัพเลย
เขาเรียกว่าเล่นหรือยังเนี่ย
จบแล้วจบแล้วไอ้สัตว์แล้วจบแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าเล่นหรือยังเนี่ย
เย้เย้เย้ได้ที่หนึ่ง
กูขอนำโหวตครับเปลี่ยนทีมครับ
วิ่งมาเพื่อตาย
พี่เข้าใจหัวอก
กู
เซตเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ผมยัง
ขอเล่นคนเดียวครับ
ชนะค่ะ
พี่จำด่านที่แล้วได้ไหมที่ผมขับปืนกับไอเนสอะอยู่กับไอเนสเป็นไงพี่รู้สึกแล้วหรือยัง
กูขอเล่นคนเดียวครับ
ผมต้องเอามันเป็นผู้เสียสละเนี่ย ใจมึง dislike กันเลยเหรอไม่จะแพ้
เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ อารมณ์เสียครับ
อย่าลืมกด Subscriber ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
ใช่
กดติดตามผมด้วยนะครับไม่ต้องติดตามไอเน็ตนะครับ
ใช่ บายครับผม เอ้ยไอเนี้ยเนี่ยที่ต้องติดตามให้เยอะๆเลย
ไอเฮอหมอย Channel นะครับผม
นักแคสอนาคต